เดือนแห่งความรัก ดวงความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ และนี่คือการดูดวงประจำราศีนะครับ ในเดือนแห่งความรักนี้นะครับว่าความรักของเรานะจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะดูในเรื่องของคนที่โสดสนิทนะคนที่ถูกบอกเลิกบอกลา คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับรวมไปถึงคนมีคู่ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรในเดือนแห่งความรักนี้ ราศีเมถุนดูซิว่าความรักในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเราดูซิว่าสำหรับคนโสดสนิทนะครับเป็นอย่างไรดูซิอดีตเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความคิดไม่ตกนะเรื่องของความรักมันอาจจะมีหลายอย่างที่เราก็อยากจะมีความรักที่ดี อยากจะมีความสุขมากขึ้น ในเรื่องของความกังวลใจในบางเรื่องในบางสิ่งเนี่ยมันก็ต้องใช้ใจนะใช้ใจเป็นตัวหลักเลยที่จะผ่านพ้นและมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะในเรื่องของจิตใจต้องใช้หลักและเหตุผลในสิ่งที่มันเป็นอยู่จริงๆนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ามันก็ดีขึ้นนะใจมันเริ่ม ไม่ไปติดอะไรมากนัก แต่มันก็ยังมีแบบความพัวพันในจิตใจตัวเองอยู่บางทีมันก็ยังหวนไปคิดเรื่องเจ็บๆจิตเจ็บใจนะในเรื่องความรักบ้าง แต่บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนมันแบบมันต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เป็นแล้วก็หาความเป็นไปได้ในเรื่องความรักมากขึ้น แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่มัน สร้างความสุขที่ดี สร้างความรู้สึกที่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เต็มที่นะครับ อนาคตหลักอนาคตไพ่ขึ้นในความกังวลใจในความรู้สึกในจิตใจของตัวเรานะครับเอ่อมันก็ยังที่จะต้องใช้ความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันผ่านพ้นไปให้ได้ แล้วก็มันเป็นหลายๆอย่างที่เราค่อยๆสร้างความสุขในตัวเอง ค่อยๆ สร้างความรู้สึกที่ดีให้ตัวเองมากขึ้นนะกับเริ่มปักหลักกับเรื่องของความรักมากขึ้นกว่าเดิม แต่มันก็ไอ้ความกังวลใจต่างๆหากเราไม่จัดการเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นผลที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในอนาคตของเราโดยเช่นกันนี่ต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วดูซิว่าในปัจจุบันเนี่ยมีคนเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นว่ามันมีคนเข้ามาแต่ว่ามันมาแบบไม่ค่อยดีนะก็ถือว่าไม่มีมาดีกว่า เพราะว่าไพ่ขึ้นว่ามันมีมาแบบเออเหมือนเหมือนแบบมาแป๊บๆมาไปไปมามาอาจจะมาขายขนมจีบแล้วก็ไปไม่ได้แบบเอาเป็นรักเป็นใคร่อะไรขนาดนั้น มันเป็นเหมือนมาด้วยอารมณ์ หรือมากันแบบแค่ความรู้สึกอย่างเดียวแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้หากเราคาดหวังหากเราหลงรัก มันก็อาจจะทำให้จิตใจตัวเรามันตกแล้วก็มีความทุกข์ได้เหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับคนที่เข้ามาช่วงนี้แล้วก็อย่าเพิ่งไปเผลอใจรักใครเต็มร้อยขนาดนั้นไม่ฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการที่เสียอกเสียใจได้เพราะว่าเหมือนเป็นมาตามแค่แบบตกหลุมรักหรือว่าแค่มาแบบคืนเดียววันเดียวอะไรเงี้ยหรือเราไปเจอตามสถานที่ต่างๆแล้วมันเหมือนเขาไม่ได้ต้องการผูกพันแต่ต้องการแค่ได้รับรักได้มีโมเมนต์แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเราหักคิดจริงจังทำให้จิตใจตัวเรามันตกได้เหมือนกัน อันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับอ่ะดูซิเราทำยังไงได้บ้างไพ่ขึ้นว่าอย่างเดียวเลยนะก็อย่าไปติดก็แล้วกัน หรือว่าเอ่อต้องทำใจไว้กึ่งหนึ่งในช่วงนี้เมื่อมีคนเข้ามาก็อย่าเพิ่งไปวางใจ ดูก่อนว่าเขาจะมาแบบไหนเขาจะมาเพียงแค่ชั่วครู่หรือเปล่าหรือว่าเขามานานๆเราก็ต้องค่อยๆดูค่อยเป็นค่อยไปให้เวลาเป็นตัวบอกดีกว่าว่าเขาคิดอย่างไรกับเราและเขาจะเอายังไงกับความรักและเราจะได้ไม่ทุกข์ไปกับสิ่งนั้นจนเกินไปนะครับเนี่ยไพ่คือว่ายังไงมันก็มีเรื่องเสียใจมีเรื่องแบบเรารักเขาไปเสร็จแล้วแต่เขาก็ไปเสร็จแล้วเลยแบบเนี้ยเลยทำให้เรารู้สึกแบบเหนื่อยกับความรักจนเกินไปมันยิ่งตอกย้ำเรื่องของอดีตยิ่งตอกย้ำในเรื่องของความรู้สึกของตัวเรามากเกินไปนะครับต้องระวังมากๆนะในเรื่องของจิตใจของตัวเรานะครับ อ่ะดูซิว่า เราจะทำอย่างไรนะให้จิตใจเราดียิ่งขึ้นเรามาดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาหรือว่าครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยจะสื่อสารอะไรกับเรานะครับเราจะทำอย่างไรได้บ้างดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของชะตาที่อาจจะต้องเจอคนที่มันเป็นเหมือนบุพกรรมของเราแต่ก็ หากเราไม่ไปติดใจหรือว่าไปอะไรมากนักมันก็จะผ่านพ้นไปเรื่องราวดีในเรื่องของความรักก็จะค่อยๆมีเข้ามานะครับไพ่ขึ้นเป็นราหูมันบดบังมืดมิดแล้วก็ทำให้เราหลงไปกับคนนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับหากคุณดูคลิปนี้อยู่ก็ถือว่าอาจจะเป็นโอกาสหรือเป็นบุญของคุณก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นพลังงานที่ให้เราได้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจแล้วก็มันเหมือน จากที่เราไม่รู้เลยเราอาจจะรู้แล้วมันทำให้เตรียมใจไว้กึ่งหนึ่งทุกไม่มากเท่าที่ควรหรือเท่าที่เป็นนะครับแล้วเนี่ยหากใครได้ดูคลิปนี้หรือว่าได้เจอแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับมาคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังได้ว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมาและมาปรึกษาคุณเต้พลังใจได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิอย่างไรต่อ ไพ่ขึ้นว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวนี้ไปได้เมื่อเราทำใจได้ไหวนะครับแล้วก็ สิ่งดีเนี่ยในเรื่องของความรักมันจะค่อยดีมากขึ้นนะครับหากจะให้เราไปอธิษฐานจิตนะหรือว่าไปหาเทพเทวาองค์ไหนดีนะไปขึ้นเป็นพระแม่อุมาพระแม่กาลีหรือที่วัดแขกที่กรุงเทพก็ได้นะครับหรือเป็นเกี่ยวกับพญาครุฑก็ได้นะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยพ้นในเรื่องของคนที่มาคิดร้ายคิดไม่ดีหรือว่าในเรื่องของความรักที่มันแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ให้มันปักหลักแล้วก็ได้จะพบเจอคนที่ดีคนที่ใช่ได้จริงๆนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของการที่เราต้องเก็บซ่อนความรู้สึกแล้วก็ค่อยๆดูนะในเรื่องคนที่เข้ามาให้ดีก็แล้วกันเป็นการระวังใจแต่ไม่ใช่ระแวงใจนะเราต้องระวังเอาไว้เฉยๆถ้าถ้าระแวงปุ๊บมันจะไม่สนใจใครเลยเราควรระวังเอาไว้ก็เพียงพอไม่ต้องระแวงขนาดนั้นนะครับและเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่โสดสนิทในช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเนี่ยในช่วงนี้ก็ไม่ต้องไปคาดหวังความรักจนเกินเหตุไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวใจเรามันจะแย่จนเกินควรนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับอดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจนะมันก็เหมือนมันสามารถที่จะผ่านในห้วงเวลาที่มันไม่ดีมาได้นะในเรื่องของอดีตแล้วก็เป็นเรื่องของใจที่เราอาจจะดีขึ้นแล้วนะครับมาจนมาถึงปัจจุบันมันหมายถึงว่าเราเริ่มที่จะก้าวเดินต่อในส่วนที่เราอยากจะเป็นหรืออยากจะมีในเรื่องของความรัก เท่าที่มันจะเป็นไปได้นะครับ อนาคตไพ่ขึ้นในเรื่องของใจที่เราต้องสร้างขวัญและพลังใจมากๆในเรื่องของหัวใจในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยมันก็ต้อง ใช้ในเรื่องของความคิดในเรื่องของการปรับมุมปรับการมองปรับความรู้สึกแล้วก็ให้จิตใจมันเข้มแข็งในเรื่องของการจะรักรักหรือว่าจะมีความรักอย่างไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับใจในช่วงนี้มากๆเลยนะครับเราดูซิว่าแล้วความรักเก่าความรักเดิมของเราเนี่ยจะกลับมาไหม ไพ่ขึ้นจะเป็นความกลัวนะค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นความกลัวในเรื่องอดีตเหมือนเราปรับใจได้แล้วแล้วก็จะกลับไปเนี่ยมันเหมือนแบบเราต้องมานั่งรื้อฟื้นเรื่องไม่ดีเรื่องที่มันแย่ๆดังนั้นเดินหน้าต่อสู้ในสิ่งที่มันดีกว่าดีกว่านะเราไปพยายามในสิ่งใหม่ๆให้เรารู้สึกตื่นเต้นรู้สึกมีความสุขรู้สึกมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเราจะดีเสียกว่านะครับแล้วดูซิว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นว่าตกหลุมรักเลยนะอ๋อมีมีคนเข้ามาแล้วทำให้เรามีความสุขและใกล้ๆจะมาแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเมื่อใจเราพร้อมนะความรักใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหากเราพร้อมจริงๆไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องความรักมันจะค่อยๆเป็นค่อยไปและจะบังเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะไม่ต้องไปกังวลเยอะนะครับในเรื่องของความรักใหม่ๆนั่นเอง เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเรานะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าคนที่เข้ามาก็ต้องดูให้ดีก็แล้วกันเพราะว่ามันมีสองอย่างที่ต้องน่ากังวลหนึ่งคือเรื่องใจของตัวเราถ้าหากใจเราไม่พร้อมเนี่ยคือถ้าใจใจเราไม่พร้อมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเริ่มต้นยากแล้วก็มันเหมือนแบบเราไปให้ความคาดหวังคนอื่นมากเกินไปสองคือไพ่ขึ้นในเรื่องของความระวังคนคนที่เข้ามาบางทีก็ไม่ได้แบบจริงใจแบบเต็มร้อยนะเราก็ต้องดูให้ดีไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดผลร้ายกับตัวเราได้เหมือนกันเพราะว่าเรามีรอยแผลอยู่ในเรื่องของความรักดังนั้นในช่วงนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะเมื่อใจเราพร้อมมีภูมิต้านทานทางจิตใจเนี่ยมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเทพเทวานะในเรื่องของพลังงานของยักษ์ แนวพลังงานของท้าวเวสสุวรรณนะไปคือว่าไปขอพรกับท่านให้ได้รับรักที่ดีแล้วก็ได้รับสิ่งดีที่ให้มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเรานะคู่ดีๆ ในสิ่งที่เราได้พบได้เจอและเราสร้างความสุขและไม่ต้องไปคิดอะไรมากในอดีตนั่นเองนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของใจตัวเรานะครับเมื่อใจเราพร้อมเนี่ยในเรื่องความรักมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับเมื่อเราคิดมากเกินไปเนี่ยมันก็ไม่เหมือนมันตัดพลังงานที่ไม่ดีเนี่ยเออมันตัดพลังงานที่ดีเนี่ยออกไปมีแต่พลังงานที่ไม่ดีมาหาตัวเราต้องระวังให้ดีนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาในช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันค่อยๆดีนะจิตใจตัวเราเนี่ยต้องดีก่อนแล้วก็ทุกอย่างจะค่อยๆดีไปเองอย่าไปจมปลักกับความคิดตัวเองก็แล้วกันนะครับเรามาดูซิในเรื่องของเอ่อคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างดูซิเจ้าชะตาเป็นอย่างไรเจ้าชะตาไปขึ้นเป็นในเรื่องของพระเสาร์เป็นเรื่องจิตใจที่มันรู้สึกกังวลนะมันแบบมันเหมือนไม่ใช่ความรักและมันเหมือนแบบเออเราเป็นแค่คนคุยเราเป็นแค่อะไรก็ไม่รู้มันเหมือนเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้มันจับความสัมพันธ์ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยอยู่เลยมันไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะครับ ตัวเขาล่ะตัวเขาไพ่ขึ้นเป็นไหนะนะสำหรับคนนี้มันเหมือนแบบคนที่เราคุยอยู่ด้วยเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากในไพ่ตัวเขาค่อนข้างเข้าถึงยากมากๆแล้วก็เขาเหมือนมีทั้ง ข้อน่าสงสัยเยอะนะมันเหมือนมันจับผิดจับอะไรความโกหกของเขาในบางเรื่องที่เขาบอกไม่หมดทำให้เรารู้สึกแย่ค่อนข้างจะชนกันเยอะถ้าสังเกตได้เป็นพระเสาร์อันนี้เป็นหายนะดังนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนมันเป็นคู่เดทคู่คุยคู่อะไรมากกว่ามันไม่เชิงที่จะเป็นแบบสามารถเป็นคู่ชีวิตได้ขนาดนั้นอ่ะเลยเดี๋ยวเรามาเจาะดีกว่าว่าแล้วเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับเราและเราจะยังไงกับเขาได้บ้างเนี่ยนะเขามี เขามีความเป็นตัวเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็ถามว่าเขาชอบเราไหมเขาก็ชอบเรานะแต่ว่ามันไม่เชิงที่จะชอบแบบที่จะอยู่เป็นครอบครัวนะต้องดูอีกทีว่ายังไงต่อเออมันเหมือนแบบ มันเป็นทางความรู้สึกของเขาด้วยนะครับว่าเออเขาก็ไม่อยากที่จะ จริงจังกับใครมากนักแล้วก็หมายถึงเราด้วยนะครับเราก็หากเรายิ่งคาดหวังมันยิ่งทุกข์ใจเนี่ยมันทรมานจิตใจมากๆนะครับเราทำยังไงได้บ้างไปขึ้นว่าให้ถ้าหากเราไม่คิดอะไรมากเนี่ยมันก็คุยต่อได้แต่ว่าเออถ้าหากเราอยากจะได้ชีวิตคู่จริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าห่างๆดีกว่านะครับก็ค่อยดูค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็อย่าไปคาดหวังเยอะเพราะว่ามันคงไม่ได้ตามหวังเราขนาดนั้นในเรื่องของความรู้สึกที่เฮ้ยมันบังเกิดขึ้นมันทำให้จิตใจตัวเราเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมหรือไม่ดีขึ้นอย่างไรเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับในเรื่องของสภาวะสภาวะทางจิตใจของตัวเรานะครับ เรามาดูซิว่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาของเราเนี่ยท่านจะบอกอะไรกับเราบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของจิตใจความรู้สึกของตัวเรานะในเรื่องต่างๆเทพเทวาไพ่ขึ้นเป็นพญายมราชไปถึง หมายถึงบุพกรรมของตัวเราในเรื่องของจิตใจของตัวเราดังนั้นแล้วเนี่ยต้องปรับใจตัวเองให้ดีนะมีใจที่เข้มแข็งและเรื่องที่เจออาจจะเป็นเรื่องของอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันแล้วมันต้องเจอแล้วก็พ้นผ่านแล้วก็ผ่านพ้นไปไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากนะครับไพ่ขึ้นว่ามันเป็นเพียงแค่เจอคนผิดที่ผิดทางผิดเวลาผิดสถานที่ดังแล้วเนี่ยสิ่งที่ตรงนี้บอกเราว่าให้เราเลี่ยงๆคนนี้เอาไว้จะดีสุดแล้วก็เราสร้างพื้นที่ทางจิตใจให้เรามีความสุขจะดีกว่ายิ่งเราไปรอในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้เสียทีนะครับดังแล้วเนี่ยในช่วงนี้มันเป็นสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตของเราและออกไป และเราก็หาความรักที่ดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะดีกว่าดังแล้วเนี่ยให้เราไปทำบุญนะแล้วก็สะสมบารมีตัวเราไปทำสิ่งดีและสิ่งดีก็จะกลับคืนมาหาตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการสร้างความฝันนะความรักที่เราอยากจะมีและสิ่งที่เราไม่อยากมีก็อย่าไปอยู่กับมันในเรื่องความรักที่ไม่ดีนะแล้วเนี่ยเราก็สร้างสิ่งที่มีความสุขให้กับตัวเราสามารถเลือกสรรและทำได้นะอยู่ที่ตัวเราเลือกเลยแต่อย่าไปคิดเอาเองว่าอันนี้ต้องดีแต่จริงๆแล้วมันไม่ดีเราต้องตื่นจากสิ่งที่มันเป็นอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดก็แล้วกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นความรักที่เราต้องเออระวังให้ดีนะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเออมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเศร้าโศกเสียใจนะครับเพราะว่าเราอาจจะคาดหวังในหลายสิ่งหลายอย่างที่มันบังเกิดขึ้นนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าแล้วคนมีคู่ล่ะจะชะตาเป็นอย่างไร สำหรับคนมีคู่ในตัวเราค่อนข้างที่จะมองหลายๆอย่างแล้วก็มองเห็นถึงอนาคตในเรื่องของความรักนะแล้วเนี่ยมันเป็นการที่เราอยากที่จะเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆแล้วก็พยายามที่จะหาความสุขให้ความรักมันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนตัวเขาก็คิดเหมือนกันนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันมองหลายๆมุมหลายด้านร่วมกันนะคือมันพยายามที่จะเข้าหากันแต่เขาก็พยายามที่จะสบายๆหรือพยายามที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเราให้ดีที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะว่าทั้งคู่ก็คิดคล้ายๆกันนะครับเราดูซิว่าเราอดีตมันเกิดอะไรขึ้นไหมดูซิมันเป็นในเรื่องของสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในเรื่องของอดีตการที่เราอาจจะเจอหลายๆอย่างมาร่วมกันมันเป็นทั้งความสุขมันเป็นทั้งความทุกข์มันเป็นทั้งความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับสิ่งที่มันเป็นในปัจจุบันเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องปรับมุมมองแล้วก็สร้างโอกาสในเรื่องความรักที่ดีมากขึ้นอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปและมันเป็นเรื่องตกของความรู้สึกที่เราเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นมันเหมือนเจอเรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีกันมาและมันมันตกผลึกมันสร้างความสุขในปัจจุบันที่ดีมากยิ่งขึ้นอ่ะอนาคตล่ะ อนาคตมันเป็นสิ่งที่เราต้องเอ่อรอดูแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีเพราะว่าไพ่ขึ้นว่ามันก็ยังลืมอดีตไม่ได้จริงๆหรอกแต่ว่ามันเป็นการเหมือนเราพยายามที่จะบดบังอะไรบางอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นมากกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันเข้าใจอะไรบางอย่างก็ไม่ใช่ว่าเราจะ เอาอะไรบางอย่างมากลบความเป็นจริงเมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ไปคิดอะไรไม่รู้สึกอะไรแล้วก็มันเข้าใจร่วมกันและไปเดินหน้าต่อร่วมกันดังนั้นก็ต้องระวังเรื่องจิตใจระวังระวังเรื่องของผลกระทบทางจิตใจที่มันจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนั่นเองนะครับแล้วทำยังไงได้บ้างให้มันดีขึ้น ไพ่ขึ้นว่ามันก็ไม่ต้องทำอะไรนะแล้วก็เหมือนเราพยายามสร้างในสิ่งดีร่วมกันแล้วก็พยายามวางแผนพยายามพูดคุยกันบ่อยๆแล้วก็ใส่ใจความรู้สึกกันเยอะๆในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็ถูกเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะเมื่อมันเข้าใจกันมันปรับใจกันเนี่ยในเรื่องของความรักมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันไม่ดีหรือเป็นสิ่งที่มันผิดมันเป็นสิ่งที่เราสร้างความรู้สึกที่ดีร่วมกันนะแล้วก็มันทำให้มันเป็นครอบครัวมากยิ่งขึ้นอะไรที่มันผิดอะไรที่มันไม่ดีมันเหมือนปกป้องดูแลซึ่งกันและกันใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆในเรื่องความรักมันก็จะถูกเติมเต็มในทิศทางที่ดีมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นในเรื่องของความรักนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าหากเราเข้าใจกันในเรื่องความรักมันก็ไปต่อกันได้มากยิ่งขึ้นหรือไปเรื่อยๆเลยแหละนะครับเรามาดูซิว่าเทพเทวาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะบอกอะไรกับคู่ของเรานะบอกอะไรกับตัวเราบ้างในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นว่าอย่าไปติดนะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอย่าไปติดกับเรื่องอดีตจนเกินไปแล้วเดินหน้าต่อเพราะมันไปทิศทางที่ดีที่เราตัดสินใจร่วมกันแล้วแหละแล้วก็หมั่นทำบุญสร้างบุญร่วมกันแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของเราทั้งคู่เพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาหรือเกิดอะไรที่มัน สร้างเหตุการณ์ที่ไม่ดีและเจอเรื่องร้ายๆตามมานั่นเองนะแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยปกปักรักษาช่วยเหลือดูแลตัวเราอยู่แล้วเมื่อเราได้มีการสร้างบุญสร้างกุศลมากเพียงพอแล้วก็ เป็นไปได้นะไพ่ขึ้นว่าอาจจะต้องไปสวดมนต์นั่งสมาธิร่วมกันหรือว่าไปปฏิบัติธรรมกันนิดนึงนะเพื่อจะส่งเสริมพลังงานของตัวเราเนี่ยให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของพญานาคเหมือนกันนะแล้วก็ขึ้นเป็นพระพรหมพระพรหมนะดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะไปขอพรกับองค์ท่านได้นะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอย่างไรก็สามารถไปอธิษฐานสถานที่นั้นๆได้ตามสิทธิจิตศรัทธาของตัวเราได้เลยทีเดียวแล้วก็ได้รับพรที่ดีในเรื่องของความรักที่ได้รับพลังงานที่เราได้รับความสมหวังมากขึ้นนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของความที่เรา ต้องใช้ใจในการมองใช้ใจในการสร้างความรู้สึกแล้วก็บางอย่างมันอาจจะมีการปรับจิตปรับใจนะร่วมงานในเรื่องของความรู้สึกจิตใจอารมณ์ของตัวเราก็จะดีมากขึ้นนะในเรื่องต่างๆที่มันติดอกติดใจมันค่อยๆผ่านพ้นไปดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่มีคู่ในห้องชุดนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสเรื่องความรักมันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันทำให้ดีต่อขึ้นเรื่อยๆจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองเป็นกำลังใจให้ครับ